ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของ หนุ่มสวนยางอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มือวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ห้าสามศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับส่วนเลขล่างก็ออก ศูนย์เก้านะพี่น้องเนาะ ครับออกเป่าอีกแล้วพี่น้องบน ครับ ครับของหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมากะ เข้าตะเลขวิ่งพี่น้อง แต่นาขนาดสีใดเท่ากันเนาะไก่คิด ไก่เคียงอยู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสอง ครับ ออกหนึ่งหนึ่งนี่ครับมือวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ขับบนล่าง วิ่งลูดสี่กับหนึ่งเน้นที่สี่ มาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเลขวิ่งเลขนั้นยัง เดินดีนะครับ ครับเอามือนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับหนุ่มสวนยางนะครับ ปรับกล่องพี่น้อง วันศุกร์ ครับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง สองกับสาม สองกับสามเน้นที่สามนะครับ ครับเบิ่งตัวบนเน้นนะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมากันเน้นบ่ถือตัวเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้สองกับสามเน้นที่สาม ครับ ครับมาเบิ่งจับคู่นะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าจับมาจังใดเนาะพี่น้องเนาะพอเตรียมก็จะจับไปตามนี้ล่ะ ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หกนะครับ สองสาม สองสี่ สองหกนะครับ ครับกะ ตามที่เพิ่นให้มาได้พี่น้องเด้อ ศูนย์สี่ศูนย์หกก็บ่รู้มาจังใด นะครับ เอา ครับตามนี้เนาะพี่น้องเนาะส่วนตัวเน้นนะครับ เน้นที่ ศูนย์สอง สองสามนะครับ ครับสับนี่หกหางคือเก่าพี่น้อง เอาชัดเจนเนาะครับเนาะ คอยปังๆเด้องวดนี้ หนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ เอา มื้อนี้กับวัน ที่ยี่สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ บนล่างวิ่งลูดสองกับสามเน้นที่สาม เบื้องแล้วก็เน้นทั้งสองทั้งสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่าก็ สองก็มีแค่ศูนย์สองสามก็แม่มีแค่สองสามนะครับเนาะ สองสามสองสี่สองหกเด้อพี่น้อง ครับแต่ว่าตัวบนเน้นเฮามักเข้าเก่าเด้อครับเด้อศูนย์หกสองหกศูนย์สี่สองสี่ ครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมนะครับเนาะ กลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพร ขอให้เข้าขอให้แตก จับคู่นำเด้อ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่สุขแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม